หลอดต้องได้คะแนนนี่กระเทยหน่อยมือนี่
ใส่หรือใส่
แต่ไม่กระเทยเลยแม่
มันจะร้องเพลงไหนอยู่
มันสิมีจังไหนกระเทยน่ะก็ฮู้จักกูเตือนมันว่าบ้านปีใหม่มันบ่มีเงินฮอดสิมาเขาบ่เนี่ย ทุ่มผู้ชายทั้งกรุงเทพพอแห้งแล้วเงินกับพ่อได้ค่ารถเมื่อฮอดบ้านไปทุ่มผู้ชายทั้งบ้านนอกอีกบาทอย่างบัดสิมา
เออ เออ ซื้อเราข้าวสู้เขากิน
บัดสิมานั่งพี่บับพี่อาบมีหลังคาเนี่ยลมพัดหนาเรียม ไปเห็นแล้วดูแล้วก็มากรุงเทพ
อัน อัน อันมีผู้หนึ่งอยู่บ้านเดิน
หมอนึง
พ่อลูกพ่อลูกของมาแม่ให้ยี่ว่าสัน
หนูสิเศร้าเว้าง่ายวะ
บ่เบาแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ว่าสันเขาว่าพระเจ้าให้น้ำลูกเจ้าตีบ่แล้วว่าสันให้น้ำยังสันมันลักซอยกูไปขาย
ที่นั่งอยู่ผมยาวๆนั่งอยู่รถผักเขาเอาผักเขามาส่งในตลาดเพื่อนมัน
เออ
เออจะได้นั่งแหล่พี่อีพี่ว่าเพราะท่านโดนหอตอนเที่ยงเนี่ยรถทุกขักอะไรแล้วคนมันมาเลย
เออ
กัดผักกระหลำลูกกวาดกวาดเลย
เออ
ไอ้ยังก็กินกันหลับ
บดควันก็สิซื้อกินนะ
โอ้นี่บ่มองเนาะ
เอาลองเบิ่งลูกชายพระยายหลอด
บ่